ถ่ายเทคสองแน่เลยวันเนี้ย อะไรกันนี่ ตายซะ มา เป็นไฟ ไงพวกเราหนีหนี พวกฉันมาแล้วเอ้ยหนี ช่วยด้วยตายซะ เฮ้ย แก ไปกันดีกว่า โอเค เคลียร์กันทางนี้ฉันเคลียร์เอ้ย อะไรวะน่ะ อะไรกัน แก เนี่ย skibidi toilet ก็เยอะเนาะ เยอะจังเลยนะพวกแกเนี่ย แกคิดว่าฉันจะตายง่ายๆหรือไง <laughs> เอ๊ะ ใครวะ หลบทางหน่อย เฮ้ยแก เจ้าไททันเนี่ย แกเก่งกว่าฉันได้ยังไงตายซะ ตายตาย ตาย โอ้ว่าไงไททัน แกตาย อย่าสู้กับไททัน ฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลยสำหรับวันนี้ ว่าไง โอ้เจ็บซะเกิน อยู่นิ่งๆฉันให้ตอนนี้เลย ว้าวฉันรู้ความรู้สึกสำหรับมัน <laughs> พวกเราปก มา ตายซะ พวกแกทุกคน มาสนุกกันหน่อยแล้ว ขอปืนหน่อยแล้วกัน บาย พี่ลองอยู่นะเนี่ย ฮะ กำลังปาร์ตี้กันอยู่เลย ล้อมรอบคนไว้ ล้อมรอบไปเถอะ นั่งแอคไปหนึ่งเท ฉันให้10 เต็ม 10สำหรับนายนะเนี่ย เอ๊ะ ดีเจคนดีคนเดิมกลับมาแล้ว เอ๊ะอะไรเนี่ย เจอกันอีกแล้ว เฮ้ยฉันจำแกได้ ไม่ต้องจำฉันเนี่ย แกคิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอ <laughs> พวกแกทั้งหมดต้องตาย เอ้ย เอาดาบมันเลย ไป <laughs> ไปก่อนละ บาย <sighs> เกือบไปแล้วเชียว เจ้านั่นมันแอสโตอย่างนั้นเหรอ เจ้านั่น พวกเราไปกันเถอะ สาวๆเราไปทางนั้น ว่าไง ใครอยู่ข้างบน ใครอะ ที่นี่มันมืดจังเลยเปิดไฟหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวใครเคาะ เฮ้ยใครน่ะ บอกไปดีๆนะใคร ฉันไงโอ้โล่งอกไปก็ฉันไงเอ้ย ไม่ ตายซะแก ฉันจะเสียสละเองพวกนายไปกันต่อเลย โอ้ไม่นะเราเสียเพื่อนไปอีกแล้ว ขอปืนหน่อยนะเพื่อน อะไรกัน พวกเราหนีกันเถอะ ไปกัน เกาะได้ ดีนะ ไม่เชื่อไหมฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ จากนาย พวกเราไปกันเถอะ ที่นี่มันมืดจังเลยนะ โอเค โอ้ my god เราปิดไฟ Night Vision เปิดทำงาน ไฟติดอะไรเนี่ย เกือบตายแล้ว ไปทางนั้นกันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยว ทางอะไรกันเนี่ย เรารอดแล้วเหรอ น่าจะรอดแล้วล่ะ เดี๋ยวนี่มันการเก็บคลังนี่ อะไรกัน สายดิจิตอลแอสโตเหรอ อ่านว่ายังไงกันเนี่ย เอ๊ะ ขาดที่อัลฟาฮิลคืออะไรอ่ะ ทำไมมันมีทีวีอยู่ในหนังสือผา Skibidi Toilet ล่ะ ไม่รู้เสีย ตายซะแก มองหน่อยสิ หันไปทุกคน ฉันช่วยนายนะ ไซเลน ไม่ อย่า ฉันจะเสียเพื่อนไม่มากกว่านี้แล้ว อย่า เยี่ยมมาก ดูสูตร ดูสูตร เราเอาอาวุธกันต่อเถอะ ใช่เราเอาอาวุธดีกว่า หูฟัง เจ็ตแพ็ค โอเค ไปเราไปแฮกกันต่อ ไปเฮ้ย ใครอยู่ด้านนั้นน่ะ เราไปทางนู้นก่อนดีกว่า ใครอะ แก อยู่ไหนกันต่อสู้เดี๋ยว อะไรกันฉันลองให้ดีกันเหรอ สายดิ ว่าอย่างไรล่ะแก อยู่แกทำอะไรอยู่ฮะ เสียงอะไรนะ อย่าเพิ่งปิด สายดิ แก ฉันจะไปเลย แก คือฮ่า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  เฮ้ยย่า อุ้ยแกรอดมาได้ยังไงอย่างนั้นโดนนี่ไง เอ้ย แกเหลี่ยมดีนี่เหมือนจีเหลี่ยมของแกเลย ไม่ต้องหนีแก เฮ้ย แกนี่ไปแล้ว ฉันก็แฮกได้เว้ย มานี่เลย สู้กับฉันหน่อย เย้ มานี่สิเจ้าสายนิด ตายโอ้ย ตายซะแกเพื่อนแกน่ะไม่รัก อย่า อย่า ไปต่อเลยคิริโตะ ตายซะ ไม่ด็อกไม่ แกหมดความหวังแล้วล่ะฉันไปละฮ่าฮ่า นั่นเทคโนโลยีของฉันเว้ยเอามา แก ลำแสงพิฆาตดวงตา แผนสองหน่อย ทุกคนกลับ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกต้องตายฮ่าฮ่าฮ่า ที่เรารอบหลังนะ ไป นี่ใคร แก นี่เอง ฮ่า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  เข้ามาข้างในไง ออกไปเจ้าสะเจ้าผู้สาวสาว หนีไม่รอดแล้วล่ะ ก็มีทางนี้เยอะ ไม่ เริ่มต้นจากฉันเลยนี่ก็แค่ของเล่นสายเด็ก ต่อ ความหลอกของฉัน สายดิสไม่เป็นอะไรนะ สงสัยฉันก็จะ โกรธแกมากเลยที่แก ใช้บริษัทควบคุมฉัน และฉัน แกตาย ไม่เป็นอะไรฉันยังอยู่ดี ดัก ด็อก ฉันขอโทษ ไม่เป็นไร บาย ด็อก ไม่นะ บูสูตร นายไม่ตายเหรอ สองพี่น้องฝาแฝด คาเบล่า นายไม่ตายเหรอ ไปฟังสิกันเถอะ
Well done. Thanks to you, that scientist is cooked.
However, bigger threat is coming. That's why certain things have to remain secret. There is no evidence left except one thing. This battle you did not survive. Plunger Man.
ฮะอะไรกัน เออเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงพูดเออเดี๋ยวฉันเป็นอะไร คิริโตะไม่ทันแล้ว เยี่ยมมากเลยพี่ใหญ่ อยู่ ฮะนายเป็นอะไรอ่ะ คิริโตะอย่าตาย โอ้ไม่ ฮะอะไรกัน กดไลค์จังกดไลค์ให้ กดไลค์ให้เลย เชกดไลค์เลย คิริโตะ